อ๋อ เธอสะบัดครีบคงไม่ไกลเกินว่า ควรจะมีค่าไว้โทษยังคนเขาเบาบนพื้น คำว่าอะไรนะ ถนน
ที่คนเดินหา วิ่งผลัดกันไป สุขใจในแสงตะวันจากเบื้องบนเที่ยวเพลินเดินเล่น ขอเป็นเช่นคน อยู่บนโลกกว้างต้องทำยังไง
โหมันเป็นหนึ่งในเรื่องที่เราว่า 90%นะ
อืม
ของหญิงและชายแบบช่วงเด็กๆอ่ะเป็นความฝันเป็นจินตนาการ คือบางทีเราโตขึ้นมาเป็นแบบดีไซเนอร์หรือเป็นนักร้องอะไรเงี้ยหนึ่งในพื้นฐานที่ทำให้เราเกิดจินตนาการมากๆก็คือภาพยนตร์จากดิสนีย์นะคะและแน่นอน
ใช่
Little Mermaid เป็นหนึ่งในแบบการ์ตูนที่เราชอบตลอดกาลเพราะฉะนั้นเนี่ยการกลับมาครั้งนี้ก็เฝ้ารอ
ครับ
อยากจะดูว่าผ่านไป 34 ปีแล้ว
34 ปีใช่
ใช่ คือบริบทมันก็เปลี่ยนไปเทคโนโลยีเราก็เปลี่ยนไป และแน่นอนคือ มันมีเขาเรียกอะไรเหมือนปรัชญาหรือว่าความคิดที่เติบโตขึ้นมาตามกาลเวลาว่าเราทุกคนสามารถเป็นเจ้าหญิงได้ ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะอยู่ในเพศอยู่ในวัยอะไร เราทุกคน deserve to be
ดีใจมากๆเลยครับ เพราะว่าดูตั้งแต่เด็กแล้วถึงแม้ว่าจะเกิดไม่ทันครับ <laughs> เกิดไม่ทันปี 1989
สะเทือนใจ
สะเทือนใจเพราะว่าเกิดทันทั้งคู่เลยนะคะ
เหมือนกันครับผมอ่ะแต่ว่ายังไงเราได้รู้ถึงบทบาทความเป็น
ครับ
legend ความเป็นตำนานของเรื่องนี้
ใช่ครับ เพราะว่าเพื่อนๆรอบตัวก็ดูกันเยอะมากๆแล้วแบบช่วงมหาลัยอย่างเงี้ยครับ เพื่อนเขายังชอบมาร้องเพลงเพลงเนี้ย
อืม
อยู่ในกลุ่มกันอยู่เลยครับใช่แล้วแบบ
ใช่
วันนี้ก็คือตั้งหน้าตั้งตารอแบบ live action มากๆครับว่าจะเป็นยังไงจะสวยงามขนาดไหนครับ
แน่นอนว่าเพลงนี้ต้องเป็นเพลงในดวงใจผมเห็นคุณ cover ด้วย
ใช่ครับเพิ่ง
เพราะมาก
จะ cover ไปเลยครับล่าสุดครับ
ๆนะครับสวยงามจริงฮะพี่ลูกว่าล่ะครับเป็นยังไงบ้างครั้งนี้ครับความรู้สึก
คือต้องเรียกว่า